เหล่านักสู้ต่างต้องหวั่น พันธ์พยัคฆ์ยอดมวย 3 พ.ศ. คัมแบ็ก กลับคืนสังเวียน ONE อีกครั้งครับสำหรับพันธ์พยัคฆ์ จิตรเมืองนนท์อีกหนึ่งนักมวยที่โดดเด่นสุดๆ สมัยที่ยังต่อยมวยไทย 5 ยก เพราะเขาคือเจ้าของสมญายอดมวย 3 พ.ศ. ได้รับรางวัลนักมวยไทยยอดเยี่ยม จากการกีฬาแห่งประเทศไทย 3 ปีซ้อน แม้จะหายหน้าไปราว 2 ปี แต่การกลับมาใหม่ในหนนี้ของพันธ์พยัคฆ์ก็ไม่ทำให้แฟนๆต้องผิดหวัง แม้จะยังสนิมเกาะอยู่บ้าง แต่ก็ยังดีพอที่จะโชว์ทักษะแม่ไม้มวยไทยทุกรูปแบบ เอาชนะซิวิอูวิเตสจากโรมาเนียด้วยคะแนนเอกฉันท์ในศึก ONE ลุมพินี 83 เมื่อวันที่ 18 ตุลาคมที่ผ่านมา ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ครับพันธ์พยัคฆ์ จิตรเมืองนนท์เป็นเด็กธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่เติบโตในจังหวัดสมุทรปราการ โดยมีคุณพ่อเป็นแฟนมวยตัวยง ผู้ปลูกฝังวิชามวยไทยให้เขาตั้งแต่เด็กร่วมกับพี่ชายต่างแม่ หลังขึ้นสังเวียนครั้งแรกในวัย 8 ขวบครับและคว้าชัยด้วยการน็อกเอาท์พันธ์พยัคฆ์ยังคงฝึกซ้อมกับครอบครัว โดยมีแม่เป็นคนล่อเป้าให้ กระทั่งอายุ 14 ปีครับเขาจึงย้ายมาอยู่กับค่ายจิตรเมืองนนท์ภายใต้การดูแลของอ้วนเมืองนนท์และซ้อเอสุนทรีโลหะพืช พันธ์พยัคฆ์สร้างชื่อเสียงด้วยการเป็นแชมป์2รุ่นของสนามมวยมาตรฐานทั้ง2แห่งของไทย ทั้งลุมพินีและราชดำเนิน แน่นอนว่าจากฟอร์มการชกที่โดดเด่น เดินหน้าเก็บชัยชนะเหนือคู่แข่งเป็นว่าเล่น แถมยังเคยทำสถิติไร้พ่ายนานหลายปี ก็ทำให้เขาได้รางวัลนักกีฬามวยไทยยอดเยี่ยมของการกีฬาแห่งประเทศไทย หรือที่เรียกกันว่ายอดมวยถึง 3 ปีซ้อน ระหว่างปี 2013 ถึง 2015 เป็นคนแรกของไทย หลังประสบความสำเร็จอย่างมากในประเทศไทย พันธ์พยัคฆ์ตัดสินใจหาประสบการณ์ใหม่ในการโกอินเตอร์ครั้งแรก บนเวทีที่ยิ่งใหญ่ระดับโลก ONE Championship ด้วยความใฝ่ฝันว่าจะคว้าแชมป์โลก ONE เพื่อเป็นเกียรติและศักดิ์ศรีของวงตระกูล ที่น่าจับตามองที่สุด คือการที่พันธ์พยัคฆ์มีโอกาสได้พบกับคู่ปรับตลอดกาลในชีวิตการชกมวยของเขาอย่างซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าอีกหน ซึ่งก่อนหน้านี้เขาประชันฝีมือกับกำปั้นจากจังหวัดบุรีรัมย์มาแล้วถึง 8 ครั้ง หากนับเฉพาะการชกมวยไทย 5 ยกพันธ์พยัคฆ์ จิตรเมืองนนท์ในช่วงที่กำลังพีคๆสามารถเอาชนะแชมป์โลก 2 เส้นรายนี้ไปได้ถึง 5 ไฟต์เสมอกัน 1 ไฟต์ซึ่งถ้าจะบอกว่าซุปเปอร์เล็กกลัวใครมากที่สุดในวงการมวยไทย 5 ยกก็คงหนีไม่พ้นพันธ์พยัคฆ์คนนี้ อย่างไรก็ตามเมื่อทั้งคู่ได้โคจรมาพบกันบนเวทีระดับโลกอย่าง ONE ที่ต้องเปลี่ยนมาใช้นวมเล็ก 4 ออนซ์เปิดนิ้วและมีกติกาให้คะแนนที่ต่างออกไปกลายเป็นฝ่ายของซุปเปอร์เล็กที่ทำได้ดีกว่าเอาชนะไปได้ทั้งหมด 2 ครั้งแต่เป็นการชนะคะแนนแบบเอกฉันท์และไม่เอกฉันท์อย่างละ 1 ไฟต์เรียกได้ว่าคู่คี่สูสีเสมอยามที่ทั้งคู่ต้องมาปะทะกันไฟต์สุดท้ายที่พันธ์พยัคฆ์ขึ้นชกใน ONE คือเมื่อต้นเดือนธันวาคม 2022 ที่เขาพ่ายซุปเปอร์เล็กแบบไม่เป็นเอกฉันท์ก่อนที่จะหายหน้าหายตาไปพักใหญ่ จนได้ฤกษ์คืนสังเวียนรายการนี้ ซึ่งเจ้าตัวยังมีสัญญากับ ONE Championship อยู่ คือสามารถชกได้ทั้งใน ONE รายการใหญ่ และ ONE ลุมพินี อย่างไรก็ตามตัวของพันธ์พยัคฆ์เอง ก็ยังให้สัมภาษณ์แบบถ่อมตัวอยู่เสมอ เขามักจะพูดดักเอาไว้ก่อนเลยว่า ถ้าให้เจอกับซุปเปอร์เล็กชั่วโมงนี้ ตัวเขายังเป็นรองอยู่พอสมควร เพราะห่างหายจากสังเวียน ONE ไปนาน จึงขอไฟต์เรียกความมั่นใจสัก 3-4 ไฟต์ก่อน หลังจากนั้นค่อยว่ากัน ส่วนเป้าหมายยังคงเดิม คือเข็มขัดแชมป์โลก ONE ถึงแม้ปัจจุบันพันธ์พยัคฆ์จะยังคงใช้นามสกุลจิตรเมืองนนท์แต่เขาไม่ได้ฝึกซ้อมที่นั่นแล้ว โดยย้ายตัวเองไปเก็บตัวฝึกซ้อมอยู่ที่ไทเกอร์มวยไทย จังหวัดภูเก็ตอยู่พักใหญ่ ซึ่งถือเป็นสถานที่ที่นักชกต่างชาติฝีมือดี มักจะใช้ค่ายมวยแห่งนี้ในการชุบตัว เรียกได้ว่าการคัมแบ็กหนนี้ของพันธ์พยัคฆ์ถือเป็นเรื่องที่ดีของรายการ ONE ที่ได้นักชกฝีมือดีในรุ่นฟลายเวทกลับมาอีกครั้ง เพราะปัจจุบันในรุ่นนี้นอกจากรถถังและซุปเปอร์เล็กหรือก้องธรณีที่เพิ่งขึ้นมาใหม่แล้ว นักชกไทยรายอื่นๆ ก็ยังไม่มีใครเรียกเรตติ้งได้ดีเท่าไหร่ หลังจากนี้ก็ต้องมาลุ้นกันว่ายอดมวย 3 พ.ศ.จะทำได้ดีเพียงใด